สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับผม วันนี้ก็ พาน้องเสาห้ามาเล่นน้ำสระนะครับผม เป็นสระของคุณแม่นะครับ วันนั้นไอ้น้องพลอยกับน้องนำโชคครับผมมาลงสระนะครับ พอดีไปเหยียบดินครับจมเลยครับ คุณแม่ยังไม่รู้ครับเฮ้ย นี่ก็ ภารกิจสุดท้ายครับผม น้องเสาห้าครับผมจะหลังก็ ลูกเสาห้าจะหลังกับเพื่อนครับผมก็ เป็นลูกชายที่ผมรักมากครับผม รักทุกตัวครับแต่รักเขาเป็นพิเศษครับเพราะว่าเขาอายุยังเล็กครับผม ก็ เอาเขากินน้ำอาบน้ำเสร็จก็จะได้เอาข้าว ที่กรอกนะครับผมขึ้น ยุ้งนะครับผม ก็เสร็จไปอีกที่หนึ่งนะครับผม ก็ขึ้นไป เมื่อวันก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็ กรอกเสร็จแล้วครับ ก็กรอกกับคุณแฟนสองคนนะครับ ก็มีคุณพ่อมามัดปากให้นะครับ ก็ ช่วยๆกันครับผม ก็ครอบครัวมีกันอยู่3 คน 4 คนนะครับผม วันนี้ก็ปล่อยให้เขาเล่นน้ำนะครับผม นานๆก็เล่นทีครับผม ก็ เสร็จภารกิจนี้ก็ ไปเอาหญ้ามาให้เขาครับ ขนหญ้าไปให้น้องพลอยกับน้องน้ำโชคนะครับขนไปแล้ว2 รถนะครับ2 รถเข็นนะครับก็ เอาไปให้เขาอีก รถเข็นหนึ่งนะครับ น้องปุ้มปุ้ย ขึ้นไปตัวเป็นตัวที่3ครับผม หลับลงแล้วลูกหลับลงแล้ว ก็ฝึก อยากให้เขาอยู่คนเดียวดูบ้างครับผม ก็ รักเหมือนกันครับโถยเร็วโถยเห็นไหมโถย เห็นไหม จะเล่น มามาหันหัวมาดูมา มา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  สวัสดี FC เร็วลูกมามามานี่มามา ตัวใหญ่ครับผม เพราะว่าผมจะออกกำลังกายเขาทุกวันครับตอนเช้าครับผม ขี่ไปขี่มากลับบ้านครับผมถอยมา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  เบียดมามา ถอยมา เบียดมา เบียดมามา มา มา เบียดมา เบียดมา สวัสดีครับก่อนครับสวัสดีครับเร็วครับ ครับด้วยครับเสียง ครับเร็วเสียงด้วย ไม่เอาขากล้วยสูงขากล้วยสูง เสียงด้วยครับ เสียงด้วย เยี่ยมเยี่ยมเลยครับ ยิ้มหวานด้วยเสียง ฮะ อาบน้ำอีกลูก ลงอีกรอบ ไม่เป็นไรอ่ะเป็นน้ำเป็น ที่ของคุณแม่ครับ เห็นไหม เขาจะเบียด โอ้โห น้องเสาห้าชอบกินผักต้นผักบุ้งครับผม ไอ้บำรุงสายตาครับผม เห็นไหม เบียดมา เบียดมา ก็ ถ่ายนะครับผมคลิป เห็นไหม เบียดมาเห็นไหมมามามา เฮ้อ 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 ปีนี้สระปีนี้ปลาคงจะเยอะครับปีนี้ครับสระนี้ครับผม ทุกปี ถ้า FC ท่านใด ช่วง มกรากุมภานะครับผม ถ้ามานะครับผมแวะมา เที่ยวศูนย์พุทธศาสนานะครับผม ช่วงนั้นจะเป็นช่วงสูบสระนะครับผม ก็แวะมากินปลาธรรมชาติได้ครับผม ดูครับผมโอ้โหโชว์กำลังครับผม ยอมรับว่าเขาแรงเยอะครับน้องเสาห้าครับ เพราะว่าขาเขาจะใหญ่เท่าพี่ปุ้มปุ้ยนะครับ ฝ่าเท้าเขาครับ เป็นช้างที่ แรงเยอะครับผมยอมช้างบางตัวไม่เหมือนกันครับผม บางตัวก็ขาเรียวๆเท้าเล็กนะครับ แต่เขานี่ ผมว่า แม่เขาก็หนาครับแต่พ่อเขาจะหุ่น บางครับผมหุ่นเหมือน พายยอดรักนะครับ พ่อเขา ตัว สั้นๆเหมือนกันครับผมแต่หัวเขาไม่เชิดเท่าพายยอดรักนะครับ พ่อเขาถ้าท่าน FC ท่านใดดู อะไรครับดู ถอย ดูนั่นนะครับดูอะไร Facebook พลายเสาห้านะผมพิมพ์เป็นภาษาไทยหมดนะครับ ก็จะเห็นรูปพ่อเขาอยู่ครับ หรือจะเข้าไปดูใน Facebook ของผมก็ได้ครับผม พรุ่งนี้ยังมีเสมอครับผม จะมีรูปพ่อเขาครับผม รูป พ่อเขา ก็ ID ไลน์ก็มีครับผม ID ไลน์ก็จะเห็นรูปพ่อเขาครับผม พ่อเขาจะงาใหญ่ครับผม หุ่นเขา บางคนก็ว่าหน้าตาเขาเหมือนพ่อหมดครับ ตาเขาจะเหมือนพ่อพ่อเขาจะตาแดง ใบหูจะเล็กเหมือนกันครับ ใบหูเล็ก หางก็งอ ได้ทุกส่วนนะครับ แต่ผมว่า หุ่นเขาจะเหมือนแม่มากกว่านะครับแม่เขาตัวยาวครับพ่อเขาตัวสั้นครับ พ่อเขาก็ แรงเยอะเหมือนกันครับ ตกมันทีต้องใส่โซ่ 5-6 หนนะครับ เมื่อก่อน ต้นไม้ แบบพ่อเขาฉลาดนะครับ พ่อเขา ต้นไม้ ต้น ไม่ แบบง่ายๆครับต้นสำใดต้นใดต้นหนึ่งนะครับต้นแบบ ไม่อยู่นะครับ ออกทางรากออกทางโคนครับพ่อเขา โถยมามา มา นี่ไหมมา ถึงเวลากลับบ้านแล้วลูกมามา มา เขาจะหากินพวก เศษไอ้พวกข้าวที่เกี่ยวไม่หมดครับ นี่ ฟางนี้ก็กินดีครับผม ก็อยากให้แห้งกว่านี้ครับ พอดี มันยังไม่แห้งนะครับน้ำเยอะครับ ก็ ช่วงนี้ก็5 โมงกว่าแล้วครับมามา มา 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 ก็ นี่ครับผมไม่ต้องขัดไม่ต้องอะไรครับผม หลายวันแล้วครับ ถ้า FC ท่านใดดูคลิปแรกนะครับคลิปต้นๆนะครับที่เขาอยู่ เมืองโบราณนะครับผมสมุทรปราการครับ อยู่นั่นผมจะ ขัดตลอดครับผมผิวดำ แต่อยู่นี่ก็ เราภารกิจเยอะไม่มีเวลาไปขัดครับผม เพราะว่าอยู่นั่นก็ วันหนึ่งไม่ได้ทำอะไรครับผมมีแต่ตัดหญ้าให้เขา ตอนเช้ามาก็ขัดอย่างเดียวครับ อยู่นี่ก็ในตาข้าวอะไรครับผมปลูกหญ้าอีก ก็ไม่มีเวลาจะไปขัดให้เขา สวยนะครับก็ ช้างผิวสวยยังไงก็สวยอยู่แล้วครับ ผิวเขาจะเหมือนแม่ครับผิว ดำ ไป อยากเห็นตอนที่เขาโตนะครับผมงาออกมาแบบไหนครับ งานี่เฮ้เฮ้เฮ้มามามา มา มา งาเขาจะเหมือนพ่อไหมครับ แต่พ่อเขา งาสวยอยู่ครับ แต่พ่อเขางาไม่บานขนาดนี้ครับ อันนี้ ปีที่แล้วไม่บานขนาดนี้ครับ ปีนี้บานกว่าเดิมครับผม ก็ความสามารถเขาก็มีหลายอย่างครับผมเล่นฮูลาฮุปเต้นครับ ก็มีอุ้มคนบ้างนะครับ ชกมวยอย่างนี้ครับผม ก็ เห็นคุณแม่ว่าตัวผู้อย่าไปฝึกเยอะอย่าไป ฝึกมันเยอะครับผมเวลาโตขึ้นเราก็ อาจจะสั่งสอนเราก็ได้ครับผมช่วงเขาตกมันนะครับ เพราะว่า กลัวที่เราฝึกไว้นะครับเขาจะทำ กลับมาหาเราเองนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยแบบแสดงเท่าไหร่ครับ บางครั้งก็สวัสดีบ้าง ให้แขกจับงาถ่ายรูปบ้างครับผม ก็ นั่งงาแบบนั่งตรงงวงครับ นั่งขึ้นครับ ก็ ตัวผู้ด้วยครับก็ ไม่มีใครช่วยนะครับถ้าเขาโต10 กว่าปีอย่างนี้ครับเราก็ เป็น ไอ้ลูกชายคนเดียวด้วยครับเพราะว่า เราก็ กลัวแบบไม่มีใครมา ช่วยเราเวลา แบบ เขาโตขึ้นนะครับบางตัวก็ จะเป็นแบบ เป็นหนุ่มเร็วนะครับผม จะโตเร็วเป็นหนุ่มเร็วนะครับ เป็นบางตัวนะครับผมเป็นที่กรรมพันธุ์นะครับ ก็ อันนี้ก็ คอยดูเขาเหมือนกันครับโตขึ้นจะเป็นนิสัยเขาเป็นไงครับ แต่ผม เลี้ยงมานะครับ ช้างทุกตัว ในครอบครัว จะ เข้าได้จับได้นะครับ แต่ถ้าว่าเป็นควานคนอื่นนี่ต้องฝึกก่อนนะครับ ก็ เป็นหลายเชือกนะครับ ที่ผมฝึกมานะครับผม ทั้งตัวผู้ตัวเมียครับผม มันอยู่ที่คนฝึกหรือเปล่า <laughs> ผมไม่รู้ครับ คนไหนฝึก นิสัยเป็นไงก็เป็นงั้น <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม ก็ นั้นก็แค่นี้ครับผมฝากติดตาม ช่องเล็กๆนะครับผมช่องพลายเสาร์ 5นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมรับคลิปชมต่อไปนะครับผม ช่วงนี้อาจจะมีคลิปลงบ่อยๆนะครับก็ พยายามหาเวลาว่างลงคลิปให้นะครับ อยาก ให้เสร็จภารกิจเรื่องเกี่ยวข้าวเสร็จก่อนนะครับอย่าปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันนะครับ ว่าช่วงนี้ถ้าเราปล่อยก็บางที่เขายังไม่เกี่ยวครับกลัวไปกินข้าวเขานะครับเฮ้ยมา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  ตอนนี้ก็มืดมากแล้วครับผม ก็ฝากติดตามด้วยครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กนะผม ขอบคุณครับมาเร็ว สวัสดี FC นะครับ สูงด้วยครับเสียงด้วย ครับผมสวัสดีครับ